สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอความสมบูรณ์แบบนะความสมบูรณ์แบบหรือ perfect ภาษาอังกฤษว่า perfect ความสมบูรณ์แบบหรือ perfect เนี่ยถามว่าหลายๆคนนะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่เกิดมาทำงานทำการมีอาชีพ หรือว่าบางคนกำลัง เรียนต่อหรือว่าบางคนกำลังทำงานทำการในหน้าที่กำลังเกิดความก้าวหน้าในอาชีพการงาน แต่บางครั้งเนี่ยมันมาติดอยู่ตรงที่ว่าความ perfect หรือความสมบูรณ์แบบเนี่ยครับอย่าลืมว่าความสมบูรณ์แบบของคนเราเนี่ย ถ้าจะพูดขึ้นมาแล้วมันมันก็หาได้ยากนะบางคนอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับมันมีอาจารย์ ที่อาจารย์เคยรู้จักนะที่เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับท่านใช้เวลาเขียนตำรับตำราบางเล่มเนี่ยห้าปีสิบปีนะ ถามว่ามันดีไหมในขณะนั้นดีนะฮะแต่ว่า ก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ดีผ่านมาสองปีสามปีห้าปีบางครั้งนะที่เราคิดว่ามันสมบูรณ์แบบนั้นอ่ะมัน perfect นั่นอ่ะมันอาจจะไม่ perfect แล้วในขณะนี้เลยก็ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆหรือว่ามันอะไรมันหมุนไปตามกระแสโลกาภิวัตน์หรือว่าหมุนไปตามกระแสโลกนั่นเองนะวันคืนผ่านไปนะทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะมันไม่มีอะไรที่เป็นเป็นอมตะได้ว่าเออในยุคสมัยหนึ่งดีที่สุดแต่พอมายุคสมัยหนึ่งสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดนั้นอาจจะ ใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะครับเหมือนสมัยที่ อาจารย์เป็นเด็กนะเราเคย ฟังเพลงจากแผ่นเสียงที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะเหมือนจานเนี่ยกระเบื้องนะแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับจะฟังเพลงเนี่ยมีจานใหญ่ๆไป หมุนวางใส่ในในไอ ไอตัวอ่านเพลงแล้วก็เปิด นั่นคือดีที่สุดในยุคนั้น อ่าแต่พอมายุคนี้จานแบบนั้นไม่เห็นแล้วไม่มีแล้วครับเพราะทุกวันนี้มันใช้ระบบโอ้เป็นระบบดิจิตอลหมดแล้วอ่าระบบที่มันเป็น network เครือข่ายระบบไร้สายหมดแล้วฮะ มันเป็นระบบดาวเทียมเป็นระบบอะไรใช้ว่า ระบบที่มันเป็น network เครือข่ายนะไม่จำเป็นต้องใช้แบบเดิมอีกแล้วนั้นอะไรก็ตามนะความสมบูรณ์แบบเนี่ยมัน มันไม่มันไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยทำให้เราพอเราคิดว่าจะต้องการความสมบูรณ์แบบมันก็เลยทำให้เรานั้นนะผลัดวันประกันพรุ่ง พอผลัดวันประกันพรุ่งก็ทำให้เรานั้นนะ เปลี่ยนไปเรื่อยเออพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้เย็นนี้ค่อยทำก็ได้วันมะรืนค่อยทำก็ได้มันก็เลยทำให้เรานั้นนะเหมือนกับเป็นคนชอบผลัดเปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้น ภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่าให้ just doing now ก็คือว่าลงมือทำซะเดี๋ยวนี้อ่าลงมือทำซะเดี๋ยวนี้อ่าแล้วค่อยไปปรับปรุงไปแก้ไขเอา เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการฝึกนิสัยให้ลงมือทำซะเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นการฝึกให้เรานั้นน่ะ ลงมือปฏิบัติ ได้มากได้น้อยก็ลงมือปฏิบัติ แต่ทำไปเรื่อยๆพอทำไปเรื่อยๆมันก็โอกาสที่จะสำเร็จมันก็มีสูง เช่นเดียวกันกับที่เราบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ หรือว่าวันมะรืนค่อยทำหรือว่าวันนี้แบบทำเอาหามรุ่งหามค่ำเลยแต่อีกผ่านไปอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็หยุดไม่ทำมันจะเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็โอกาสที่จะสำเร็จก็ยากนะครับอันก็ลงมือทำแต่ค่อยเป็นค่อยไปนะก็คือไม่ต้องการให้มันสมบูรณ์แบบหรอกแต่ว่าให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนี่คือเป็นการทำให้เราไม่สร้างนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองนะครับงั้นถ้าเราไม่ไม่ฝึกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานโอกาสที่จะเจริญเติบโตก็มีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไป ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบนะ <laughs> อย่าไปยึดติดกับความสมบูรณ์แบบเพราะความสมบูรณ์แบบอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมันมีเงื่อนไขเยอะนะทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบผัดวันประกันพรุ่งทำให้เราเป็นคน นิสัยไม่ดีว่างั้นเนี่ยสร้างนิสัย ไม่ดีขึ้นมาในตัวเรานะครับมันก็ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับมันแม้แต่อาจารย์เองบางครั้งก็ต้องมาฝึกฝนตัวเองนะครับว่าไม่อยากให้มันเกิดนิสัยแบบนั้น just doing now ลงมือทำซะเดี๋ยวนี้ <laughs> นะครับขอบคุณมากครับ